สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมนะคะ นวัตกรรม 5 วัน 5 ขั้น มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนนะคะ นักเรียนจะได้มีทักษะการอ่านและการเขียนที่เก่งขึ้นคล่องขึ้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดเล่มใหญ่ขึ้นมานะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำขั้นตอนที่1เลยค่ะ ขั้นที่1นะคะ เราจะทำในวันจันทร์ กิจกรรมอ่านและเขียนเพียรพยายามนะคะ ขั้นที่2ทำในวันอังคารนะคะ เข้าใจง่ายลายมือเจ๋ง ขั้นที่3ทำในวันพุธนะคะ สร้างสรรค์จินตนาการ ขั้นที่4ทำในวันพฤหัสบดี ผสมผสานอ่านเขียนรูป ขั้นที่5นะคะทำในวันศุกร์ บอกกล่าวเล่าเรื่อง 1อ่านและเขียนเพียรพยายาม ให้นักเรียนทำขั้นที่1ในวันจันทร์นะคะ คำที่ครูนำให้นักเรียนในวันนี้นะคะ มีคำว่ากระทง ประเพณี ใบตอง ธูปเทียน ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็เขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ เข้าใจง่าย ลายมือเจ๋ง ให้นักเรียนทำในวันอังคารนะคะ โดยให้นักเรียนคัดคำที่ครูกำหนดให้ทั้งหมด4คำ โดยคัดคำละ1ครั้ง เช่น คำว่ากระทง ให้นักเรียนคัดไปทั้งหมด5ครั้งนะคะ กระทง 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 ทำเช่นนี้จนครบทั้งหมด4คำเลยนะคะ 1นะคะ แต่งประโยคให้นักเรียนทำในวันอังคารนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้ทั้งหมด4คำนี้นะคะ มาแต่งเป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง1คำให้นักเรียนดูนะคะ เช่นคำว่าประเพณี แต่งเป็นประโยคคือ ฉันไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงที่วัด ขั้นที่3นะคะ วันพุธ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้นะคะ มาแต่งเป็นเนื้อเรื่องตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ขั้นที่ 4 ผสมผสานอ่านเขียนรูป ให้นักเรียนวาดรูปให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เราแต่งนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ ขั้นสุดท้ายค่ะ วันศุกร์ขั้นที่ 5 บอกกล่าวเล่าเรื่องนะคะเมื่อนักเรียนแต่งเรื่องเรียบร้อยนะคะ วาดภาพระบายสีเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะคะ นำเรื่อง ที่เราแต่งนะคะ เล่าให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเรานะคะฟัง ถ้านักเรียนมีเวลาก็อัดเป็นคลิปก็ได้ค่ะ สั้นๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ดูนะคะ เพื่อคุณครูก็จะได้ดูความก้าวหน้านะคะ ในการอ่านและเขียนของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจทำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ฝึกการอ่านและการเขียนนะคะ เราก็จะได้อ่านคล่องและเขียนคล่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ